พูดคำหยาบ ตกนรก ต้องหมกไหม้ เหมือนถูกไฟ เผาใจ ให้ร้อนเร่า พูดคำดีมีน้ำใจ ไม่มัวเมา จิตว่างเบาเป็นสุข ทุกคืนวัน พูดคำหยาบ อาบยาพิษ ชีวิตวอด ต้องม้วยมอดมรณัง ทั้งโศกสัน พูดคำดีมีเมตตา ไม่จาบัน ดุจพระจันทร์แจ่มใส ไร้มืดมัว พูดคำหยาบสาปแช่ง รุนแรงร้าย ด้อยกว่าควายหลายเท่า หาเหาใส่หัว พูดคำดีมีปัญญา น่าเกรงกลัว ไม่เกลียกลัวชั่วช้า น่าชื่นชม พูดคำหยาบ คลาบใคร ไร้สาระ สิ้นสัจจะ สะสมทุกข์ ไม่สุขสม พูดคำดีมีคุณค่า น่า นิยม เรื่นอารมณ์เบิกบาน สำราญใจ พูดคำหยาบ บาปหนา พวกบ้าบอด มัวกกกอดงูเงี้ยว แสนเสียวไส้ พูดคำดีชีวิต พ้นพิษภัย ได้กำไร ไม่ขาดทุน มีบุญจริง พูดคำหยาบตราบนั้น ไม่สันติ คือลัทธิ อุบาท ชาติผีสิง พูดคำดีมีชัย ไม่ชังชิง ขอชายหญิง มาพูดดี มีโชคเอ่ย ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ